สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาแชร์เรื่องการถักโครเชต์นะคะ การถักโดยใช้สัญลักษณ์ขั้นพื้นฐานของการถักโครเชต์มีอะไรกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะจะเป็นการถักโซ่นะคะ โดยการพันปลายไหมให้เป็นห่วงวงกลมนะคะ เราจะให้ตัวปลายไหมอยู่ด้านล่างแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็จะใช้เข็มโครเชต์นะคะ แทงลงไปในห่วง แบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะใช้เข็มโครเชต์ควักไหมขึ้นมาโดยผ่านลอดห่วงที่เราได้ทำไว้นะคะ จากนั้นก็จะรูดปลายไหม ให้ตึงพอประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็ควักปลายไหมลอดห่วงเป็น1โซ่นะคะ โซ่ของเราจะสามารถรูดขึ้นรูดลงได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็สามารถถักโซ่ที่2ได้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ โซ่ที่3โซ่ที่4จนกว่าจะได้ความยาวเท่าที่เราต้องการนะคะ ตัวที่2ก็จะเป็นการถักสัญลักษณ์ตัว X นะคะ โดยเริ่มจากแทงเข็มลงในโซ่หลักถัดไปนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ควักไหมขึ้นมา เราจะได้2ห่วงอยู่บนโครเชต์นะคะ จากนั้นควักไหมรวบให้เหลือ1ห่วง แบบนี้นับเป็น 1x นะคะ จากนั้นตัวที่2เราก็เริ่ม x ตัวที่2นะคะ โดยการแทงเข็มลงบนโซ่ถัดไปค่ะควักขึ้นมาบนเข็มโครเชต์แล้วก็รวบแบบนี้นับเป็น x ตัวที่2นะคะ ในคลิปจะทำให้ดู3ครั้งนะคะ แล้วเพื่อนๆสามารถลองทำตามได้เลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาถักสัญลักษณ์ตัว V กันนะคะ การถักตัว V ก็คือการถักตัว X 2 ตัวอยู่ในหลักเดียวกันนั่นเองนะคะ โดยเริ่มจากการแทงเข็มลงในหลักถัดไปแบบนี้นะคะ เพื่อถักเป็น 1x นะคะ เราได้ x ตัวแรกแล้วนะคะ พอ x ตัวที่2เราก็จะแทงลงไปในหลักเดิมนะคะ แล้วก็ถัก x ขึ้นมา แบบนี้นับเป็น v 1 ตัวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการถักสัญลักษณ์ตัว W นะคะ ตัว W เราจะถัก โดยการใช้ถักเป็นรูปตัว x 3 ตัวลงในหลักเดียวกันนะคะ แบบนี้นะคะ เริ่มจากเราถัก x แรกลงในหลักถัดไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ถัก x ตัวที่2ในหลักเดิมและ x ตัวที่3ในหลักเดิม แบบนี้ก็จะได้ตัว W 1 หลักนะคะ ต่อไปก็จะพาเพื่อนๆมาถักสัญลักษณ์ตัว A นะคะ โดยเริ่มจากแทงเข็มลงในหลักแรกนะคะ แล้วพักไว้บนเข็มก่อนนะคะ และแทงหลักที่2ลงไป พักไว้บนเข็มเพื่อให้ได้3หลักแบบนี้ แล้วก็รวบเป็น1หลัก แบบนี้เราก็จะนับเป็น 1A นะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แทงเข็มลงไปแล้วควักขึ้นมาให้ไหมอยู่บนเข็ม3หลักแล้วก็รวบเป็น1หลักเข้าด้วยกันแบบนี้นับเป็น 1A นะคะ ต่อไปจะพาเพื่อนๆมาถักสัญลักษณ์ตัว M นะคะ การถักตัว M ก็คือการรวบ3หลักเพื่อให้อยู่ในหลักเดียวนะคะ โดยการที่เราจะทำการควักไหม3หลักขึ้นมาอยู่บนเข็มโครเชต์เดียวกันนะคะ จะได้บนเข็มโครเชต์ทั้งหมด4หลักแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะรวบให้เหลือ1หลักนะคะ แบบนี้เรียกว่าเป็น 1M นะคะ จะทำให้ดูอีกหนึ่งครั้งนะคะ โดยเริ่มจากแทงเข็มลงไปหลักที่1นะคะ แล้วก็หลักที่2หลักที่3เราก็จะได้ไหมพรมอยู่บนเข็มจำนวน4หลักแบบนี้นะคะ จากนั้นก็จะรวบให้เหลือหลักเดียวค่ะ ต่อไปจะพาเพื่อนๆมาทำสัญลักษณ์พื้นฐานตัวสุดท้าย ซึ่งก็คือตัว C หรือว่าการถักเลื่อนห่วงเพื่อปิดงานนั่นเองนะคะ โดยเราจะถักจากการใช้เข็มแทงลงบนหลักถัดไปนะคะ จากนั้นก็ควักไหม ขึ้นมาแล้วรวบทั้งหมดเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เพื่อนๆลองทำตามแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ